เฮ้ยงูเขียว
เอออะไรนะ
ไหน
โอ้ยงูเขียว
งูเขียวโอ้ตัว
อุ้ย
ตัวโอ้ตัวทับแค่เลยนะว่าน่ะ
ห่างห่างไม้ด้วยงูเขียวนี่มันอันตรายนะครับ มันไม่ค่อยหลบเราเท่าไหร่ มันไม่มีทางหลบนะครับ น้ำตกตรงนี้
เจ้ามีความรู้สึกว่ายังไงหรือ
เราจำเป็นต้องปีน
เออ
ข้างๆนะครับ
มันมีร่องรอยสักป่าอะไรวะเนี่ย
แต่พี่
มีทางว่าฝั่งนู้นอะไม่มี
ไม่มีเหรอมีเหรอพี่ มีมีมีทางไหมครับ
ทางไม่มีแล้ว
ทางไม่มีแล้ว
ไม่มีทางเนี้ย
ทางนี้พี่ทางนี้ดีกว่ามั้ง ว้าว ได้พี่
ได้ได้ได้
เนี่ยทีอย่างเงี้ยแหละมันกลัวงูเขียวนะครับ โอ้ พี่ยุงเดินมาเจอ
ตอนนี้เนี่ย
เถาวัลย์มัดนะครับ
แต่ว่าอายุงจะเอาไปมัดใจคนนอกบ้านนะครับ
พี่ยุงเขากำลังพิจารณาวิเคราะห์อยู่นะครับว่าเป็นตัวเลขอะไร
แปด แปดเก้าหก
อ่ะใครอยากจะรู้เป็นเลขอะไรดูนะครับ
ครับผมอ่ะดูเอานะครับผม
ดูครับ อันนี้ให้เวลาสองวิ
ยิ่งเดินขึ้นมา แสงก็ยิ่งน้อยลงนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองของการเดินเข้ามาในป่าของพวกเราทั้งสี่คนนะครับผม อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่พา พี เอฟ ซี ออกจากป่าดิบชื้นแห่งนี้นะครับก็ สภาพทางเนี่ย ไม่รู้ว่าเราจะเดินทางกลับทางเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยู่ที่พี่ยุงนะครับเพราะว่า ครั้งนี้ในการเดินเข้าป่าของเราก็มีพี่ยุงเนี่ยนำทางนะครับผมเส้นทางเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไป บ้างนะครับจะมากจะน้อยก็ ติดตามชมกันนะครับแล้วก็เส้นทางจะอันตรายโหดร้ายกว่าเมื่อวานหรือเปล่านะครับผม ไปครับ
สามดูดูชื่อดิ ถอดน้ำที่แล้วตรงครับ
สภาพอากาศวันนี้ ดีกว่าเมื่อวานนะครับ ฟ้าค่อนข้างเปิดแสงค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ โอ้พี่ เราต้องข้ามตรงนี้แล้วมั้ง ระวังนะเต้ ลื่นนิดเปียกเยอะ เราย้อนกลับมาเจอน้ำตก จุดที่เราต้องไต่ลงมาเมื่อวาน
มันขึ้นอย่างที่เราเดินผ่านเมื่อวานเลยใช่ไหมเชียร์
ใช่ครับพี่ นี่ ไอเดินลงมันไม่ยากนะครับไอเดินขึ้นเนี่ยไม่รู้จะเดินขึ้นยังไงต้องดูก่อน เราจะเดินขึ้นทางเดิมไม่ได้นะครับ ดูดิ ดูในกล้องเล็กๆนี้แหละอู้ พอเดินขึ้นนี้อืม
จะเดิน จะเดินแค่แรงเราขึ้นไปดูดิ ว่าขึ้นได้หรือเปล่า
ได้
อ่า
ขึ้นทางไหนพี่ทางนี้ป่ะ
ไม่รู้ดิ เราจะขึ้นยังไงวะหน้าผาสูงขนาดนี้
หัวเข่าชนหิน
มันลื่นด้วยนะดูท่าทาง
ใช่ลื่นลื่นมากด้วย
ที่ว่าเราหลบอันนี้ดีกว่า
ไหนพี่ ทางนี้เหรอ เดินเป็นทางนี้ไม่ไม่ดีมั้งนะทางนี้ดีกว่า
ใช่
นี่ มันลื่นเนี่ยทางนั้นอ่ะ
ทุกคนอาจจะดูในกล้องเนี่ยไม่ไม่
ไม่สูง
ไม่เออไม่สูงนะ
แต่จริงๆสูงมาก
แต่ความจริงมันสูงมากเลยนะทุกคน
ครับผม
มันจะขึ้นเป็น step หนึ่ง step สองนะครับ มันไม่ได้ขึ้นลาดยาวแค่ทีเดียวถึงไม่ว่ามันลื่นแล้วเนี่ย
ใช่
ครับ
ขึ้นได้เต้ระวังเนอะ
นี่คือหนึ่ง step นะครับแล้วก็ขึ้นไปนู่นมันจะมีหนึ่ง step ที่ มันจะเป็นหน้าผาตัว
เหมือนเป็นทั้งหมด หนึ่งสองสามชั้นนะครับน้ำตก
ช่วยตัวเดียวได้ไหม น้ำมันพุ่งเลยทุกคนตรงนั้น น้ำพุ่งเลยนะครับผมระวัง
น้ำพุ่งน้ำพุ่งอย่าพุ่งตามน้ำนะ
มีบรรยากาศข้างหลังรอบๆนะ
ดูดิ เส้นทาง
เป็นไงจัน
<laughs> มันไม่มีทางหลบนะครับ น้ำตกตรงนี้
เจ้ามีความรู้สึกว่ายังไงหรือเหนื่อยครับ
เราจำเป็นต้องปีน ข้างๆนะครับ
เฮ้ยงูเขียว
เอออะไรนะ
ไหน
โอ้ยงูเขียว
งูเขียวโอ้ตัว
อุ้ย
ตัวโอ้ตัวเท่าแขนเลยนะว่าน่ะ
ห่างห่างไม้ด้วย
เฮ้ยจับผ้ามันเลยเต้
เมื่อกี้
เราขาไม่ได้ก็มึงวะ
มันลื่นแล้วถ้ามันลื่นไม่ต้องไปนะเต้
ยังทางนี้ได้
เออไม่ได้มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมาได้เลย
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มันจะกระโจนหัวมาทั้งทั่วมันดิ
ไม่มันหนีแล้วมันตกใจเหรอ
เปลี่ยนทางก่อน
ที่เป็นห่วง
โหน้องเต้เจองูเขียวเกือบฉกเอาเลยนะครับ
เนี่ยมันกระโจนหัวมาทางนี้มันจะกระโดดมา
มันตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย ปกติมันจะหนีเราพวกเนี้ย แสดงว่านี่ไม่ปกติ
ดูครับน้ำมาล่องนี้
ตกอกตกใจหมด
คืองูเขียวเนี่ยเป็นงูชนิดหนึ่งที่เยือดเย็นมากนะครับทุกคน เขาเนี่ยไม่ค่อยจะหลบคนสักเท่าไหร่นะ แต่เขาก็ไม่ไม่เคย ไปโจมตีคนโดยไล่
งูเขียวนี่มันอันตรายนะครับ มันไม่ค่อยหลบเราเท่าไหร่ นะครับ
ขัดขาหัวมัน
แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไล่กัดเรานะ นะครับผมแต่เราไปเหยียบมันขึ้นมาเนี่ยไม่เหลือครับพี่
ไอ้พี่ใหญ่ มันมีร่องรอยสักป่าอะไรแล้วเนี่ย
แต่พี่
เนี่ย
โอ้โห
ไม่น่าจะใช่รอย สัตว์ตัวใหญ่นะ
แม่นป่ะ แม่นพี่
เนี่ยไม่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่มั้งอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ เนี่ยมาขุดอะไรกินทุกอย่างเลย
เออเนาะ
นี่นะทุกคน มันจะเป็นหน้าผาลาดสูงลงไปนู่นเลยยาวลงไปนู่นเลยนะ
โอ้ นี่ต้องปีนตรงนี้ไหมพี่
อะไรครับ
เราต้องปีนตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องปีนแล้วมั้งดูลักษณะ
ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เลยเดินตัดตรงนี้มาได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
ทางนี้เหรอ
ใช่ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เดินมาฝั่งนี้ ตรงนี้มีทางอยู่
มีทางว่าฝั่งนู้นอะไม่มี
ไม่มีเหรอมีเหรอพี่
ฮะ
มีมีมีทางไหมครับ
ทางไม่มีแล้ว
ทางไม่มีแล้ว
ไม่มีทางเนี้ย ขึ้นไปแล้ว
ทางนี้พี่ทางนี้ดีกว่ามั้ง
เดินทางอ้อ เอาทางตรงไหนวะเด่นตรงนี้
โอ้
ทางนี้ไง
มันต้องมุดตรง
อ๋อทางอยู่ฝั่งนี้พี่
ฮะ
ทางอยู่ฝั่งนี้
โอ้
ทางอยู่ฝั่งนี้
มีทางไหม
เมื่อวานอะที่ผมอ้อมมาไกลอยู่ฝั่งนี้จำได้ละ
มึงอ้อมกับกู
มาใครที่อยู่ยานบาอาอยู่ฝั่งนี้ ทุกคนช่วยชีวิตผมได้นะ
จำทางกันไม่ได้เหรอ
จำทางได้
ต้มกินได้เหมือนมันเลยนะครับผม
รู้เปล่า
รู้เปล่า รถนะทุกคน
ก็ลกอยู่ลกลก
รถเพื่อน
ไปทางนู้นดีกว่า
ที่เราเปิดทางเมื่อวานตรงนี้ละ ตรงนี้
คือ ตรงนู้นมันไม่รกแต่มันชันนะครับตรงนี้มันไม่ค่อยชันแต่มันรกนะครับ ผมไม่รู้ผมจะมุดยังไงเนี่ย พี่ยุงเขามุดไปแล้วนะครับผม
เนี่ยปัจจุบันทางเราแล้ว
นี่คือถ้าลื่นนู่น
เราก็ช่วย
ผมลงไปกองอยู่ข้างล่างซอก ซอกใต้ไม้ตรงนั้นเลยนะครับ ดังนั้นผมต้องค่อยๆก้าวนะครับ แต่ละก้าวก็ต้องระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก้าวไงเนี่ย ไม้นี่ก็แห้ง ว้าว ได้พี่
ได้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 
เนี่ยทีอย่างเงี้ยแหละมันกลัวงูเขียวนะครับ
ผ่านว่า
โอ้
ในป่าเนี่ยป่าใช่ไหม ก็อย่าเพิ่งมีใครข้ามนะครับผมพกเผื่อไว้ก่อนนะครับ
ดูดิ ทาง
อาจจะมีตัวข้าม
นี่แหละป่าที่ ยังไม่เคยมีใคร
ก็อย่างที่เห็นเลยแบบที่แบบ
ผ่านหรือมีคนผ่านบ่อย ไม่บ่อยนะครับ ลิ้นพันกันหมดแล้ว
เป็นยังไงพี่ใหญ่
ได้ไม่ได้ได้ได้
ได้อยู่นะ
ได้ครับ ดาวเด่น
เดือนเมื่อวานแหละพี่
สงสัยต้องพักกันแล้วมั้งพี่ โอ้โห นี่เมื่อวานเรา เดินเข้าตรงนี้นะครับ ดู ป่า มีมอสเกาะบนหินนะดูดิ นะครับ แล้วก็เกาะบนขอนไม้ไอเกาะบนขอนไม้นี่ ดูดิ แล้วก็มีกล้าไม้เล็กๆขึ้นไม่รู้ไม้พันธุ์ไหนนะครับนี่ พักนี้ก่อนพี่
พักเนี่ยเหรอ
ครับโอ้โห
เอา
คิดว่ากลัวเรา
เป็นไรเด่น
เดิน
เป็นไร
อ๋อน้ำสีเขียว เหงื่อซกเลยนะครับเราขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะครับผม
เหงื่อตกมาตกดูดินไหลเลย
โอ้ดู น้องเต้กับโดนงูฉกเลยเมื่อกี้นี้
เกือบโดนงูฉกแล้วก็เกือบตกหน้าผา
<laughs> อันตรายนะครับจริงๆแล้วพี่ยุงบอก ถ้าตรงเนี้ยมันไม่รกทางนี้เดินง่ายกว่าแต่ทีนี้มันรกไปแล้วนี่คือสภาพของป่าที่ทวงคืนพื้นที่นะครับเขาเรียกว่าธรรมชาติทวงคืนอาณาจักรนะครับผมนี่
ทำนี้ ใช่มันไม่มีคนเดินด้วยมีคน
ใช่ไม่มีคนเดินคือป่าเนี่ยมันจะ reset ตัวมันเองนะครับถ้าไม่มีใครไปทำอะไรมันเนี่ยไม่ต้องไปถากไปถางมันมันจะมันก็จะฟื้นฟูของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับผม
ใช่ ต่อไปมันก็จะโล่งแบบนี้มันก็จะเดินง่ายนะ
ใช่ใช่ถ้าไม้เนี่ยยิ่งโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันจะคุมพวกหญ้าเล็กๆต้นเล็กๆต้นไม้เล็กๆเนี่ย ไม่ให้เติบโตขึ้นมาได้แล้วมันจะโล่งลักษณะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม
แล้วต้นไม้แต่ละต้นก็มันก็พยายามที่จะ ไปหาแสงแดดนะ
ใช่ใช่ ใช่เลย โดยเฉพาะต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับมันพยายามพุ่งนะครับหาแสงแดดนะครับ
แต่พง เราลองสังเกตดูนะว่ามันไม่มีกิ่งแตกออกไปเลยเพราะว่ามันชอบพุ่งไง
ใช่
มันจะมาหาแสงแดดไง
ครับผม
ใช่
ดู
มันพังโดมันโดขึ้นทุกคน
อ่ามันจะไม่มีกิ่งแตกออกระหว่างต้นต่างกัน
นี่ต้นไม้ล้มนะครับ เห็นไหมต้นใหญ่ๆล้มได้นะครับการแคมป์ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะครับผมนี่แหละ ผมจะย้ำทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะแคมป์นะครับผม
เล่นรัวเข้ามา
ไป เดินทางกันต่อครับผม พูดอะไรพี่
เดี๋ยวทวารกินได้แล้วนะ
นี่
รออีกอย่างละพี่เยอะเขาเนี่ย
อันนี้ยอดที่ตอนขามาเราให้ดูนะครับ
อ้วนชิบหายเลย
บอกอีหมอ
โอ้ดูยอดอ้วนเลย อันนี้เราจะกลับไปกินนะ
ถึงว่ามาที่ยอด
อี อร่อยนะ อยู่ต้นไม้ต้นเบลอเลยนี่มันต้นอะไรเนี่ยพี่ เฮ้ยมันลูกอะไรพี่
ลูกไม้แดง
อ๋ออันนี้ไม้แดงใช่ไหม
ใช่
พวกนี้อีเห็นชอบกินด้วย
ใช่อีเห็นกระรอกชอบ
เออพวกกระรอกพวกนี้เห็นชอบกินหน้าดูเลย
ดูดิ เอ้ต้นอยู่ตรงไหนพี่
เนี่ย
ฮะ
ต้นนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นนู้น
นู่นไหน
เนี่ย
อ๋อนู่น
ไอเนี่ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่เนี่ย
ต้น ต้นใหญ่ ไม้แดงไม้แดง
ที่มีกระโหลกกระโหลกเนี่ย
เป็นไม้ที่ถูกลักลอบตัดเยอะพอสมควรนะไม้พันนี้นะครับ
สัตว์ชอบกินเยอะ
เป็นไม้อนุรักษ์นะไอ้พวกนี้
พวกไม้แดงเนี่ยเวลาทำผู้ค้าอย่าทำตัวต้นมาใช่ไหม
ทำไมพี่
กินมัน
กิ่งเปราะใช่ไหม
หักง่าย เนี่ย
อ๋อ อืมอืมอืม ดูมันต้นใหญ่ๆกิ่งมันหักง่ายไหมพี่
ก็เนี่ยที่มันร่วงลงมาเป็นกองไง
ดูดิ โอ้ อันนี้ทางใหม่นะเนี่ย เพราะเราไม่ได้เดินผ่านตรงนี้นะ โอ้ เจอกับน้ำตกอีกแล้วนะครับ น้ำตกเล็กๆขนาดย่อมๆ
จะเป็นกินได้
อืม ยิ่งเดินขึ้นมา แสงก็ยิ่งน้อยลงนะครับผม โอ้อันนี้ ต้นไทรต้นเบลอเลย ดูรากของเขา ดูขลังนะครับ ดูดิ โอ้ เรากลับมา ถึงยังไร่ร้างที่เราเดินผ่านเมื่อวานนะครับ ตอนขามาเนี่ยผมไม่เห็น ยอดผักกูดไอ้กอนี้นะครับ ดูเหมือนจะมีกัน เด็ดด้วยนะเนี่ย ครับยอดงามมากๆเลย เห็นไหม ถ้ามีก้อยผมเลย นะครับ ผักกูดในป่ากับผักกูดที่ปลูกเองเนี่ยรสชาติแตกต่างกันนะครับ ไร่ร้างแห่งนี้นะครับ เจ้าของเนี่ยเราไม่รู้เป็นใคร นะครับผม ไปดูแล้วกว้างนะครับผม จะเรียกว่าสวนล้างดีกว่านะครับ ถ้าไร่เนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง ขนุนมะม่วงหมากนะครับ กล้วยเนี่ยก็จะมีแต่กล้วยป่านะครับผม แล้วก็มีมะเขือพวงด้วยนี่ เออเรามาเมื่อวานเราไม่ไม่ทันสังเกต หลังจากที่เรา นั่งพักกันรอบสองเสร็จนะครับ เราก็ได้เดินขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่ง ก็มาเจอกับน้ำตกเล็กๆอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกหินอ่อนนะครับ สวยมากๆนะครับผม ความสวยตรงนี้นะครับ เราเดินมาชมใกล้ๆเนี่ย มันก็ซ่อนเร้นด้วยความอันตรายนะครับผม ซึ่งหินเรียบๆแบบนี้ลื่นนะครับผม อยู่น้ำตกดิ หินภูเขาพุ่ง ครับน้ำพุ่งลงมาแบบนี้เลยเห็นไหม โอ้ เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ ซึ่งมันเกิด ขึ้นจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เกิดเอ่อไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์แต่อย่างใดนะครับดูดิ โอ้ ลื่นเนี่ย ว้าว ร่องหินแบบนี้นะครับ มันเกิดจากน้ำเซาะนะครับผม ซึ่งใช้ระยะเวลานานนะครับผมกว่าจะออกมาเป็นร่องแบบนี้นะครับนี่ ดูดิทอดยาวลงไปนู่นเลยนะครับ
เดินนั่งนั้นนั่งไม่ต้องเช็คหล่อๆ กูวีบัตรชินก็ได้
เราก็มาถึง ใต้กอไผ่ที่มีเห็ดเมื่อวาน
คนหัวดำ
เฮ้ย <laughs> นี่บานแล้วนะครับ เมื่อวานเรามายังตูมอยู่เลยอ่ะอันนี้บานเต็มที่แล้วนะครับ ดูดิ
น่าจะโดนน่าจะโดนเยอะถึงบานพี่
ค้นหาเห็ดโคนเนี่ย ช่วงช่วงช่วงหน้าเห็ดโคนเนี่ยคนวิ่งตลบตบตึงนึกว่าเจอ เห็ด นะครับนึกว่าเจอเห็ดโคนมาเยอะแล้วนะ
น่าจะโดนเยอะพี่
โดนอะไร
ถึงบานขนาดนี้ โดนน้ำฝนไง
โอเค น่าจะโดนน้ำค้างน้ำฝนนะครับเมื่อวานน่าจะ
ใช่
น้ำฝนโปรยๆนะครับผม
โอ้สวยมากเลยอะ
สวยเลย กินแล้วก็คนที่มีเมียเนี่ยเมียจะโสดนะครับผม คนที่มีผัวมากินก็ผัวจะโสดนะครับไป เราโสดอยู่แล้วเราไปดีกว่า ดูเพิงหินอันนี้สิครับดูดิ เหมือนเกิดจากการ ทำขึ้นมาจากฝีมือมนุษย์เลยนะดูดิ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นหินที่เกิดจากการ แตกหักออกมาจาก ก้อนหินก้อนใหญ่ๆก้อนอื่นนะครับ แล้วกลายเป็นแบบนี้นะครับ
เอาที่พักเลยพี่
ก็ทำข้างบนเนี่ยได้
ใต้โขดหิน
ถ้าใต้คนหินเนี่ยบายบายกลัวงู วันนี้ สรุปแล้ว เราก็กลับมาทางเดิมนะครับ เพราะว่าไม่มีเส้นทางอื่นเลย ที่มัน เดินได้ง่ายแล้วก็โล่งกว่านี้นะครับ นี่คือจะเป็นเส้นทางที่ โล่งสุดแล้วนะครับผม บรรยากาศมืดตึ๊บเลยดูดิ ไม่ต่างจากเมื่อวานที่เรามาเลยนะครับ จุดตรงนี้ ที่เรายืนประชุมกันพักหนึ่งนะครับเมื่อวานที่เราจะแคมป์กันที่เป็นจุดแรกนะครับ ดูดิ เดินขึ้นผา ทางลกเนี่ยไม่น่ากลัวเท่า เส้นทางแบบนี้นะครับ เส้นทางแบบนี้น่ากลัวนะครับผม เรา มีโอกาสที่ลื่นล้มได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
คนในบ้านและคนนอกบ้านได้ด้วยนะครับสวัสดี
พี่ยุงเดินมาเจอ
ตอนนี้เนี่ย
เถาวัลย์มัดนะครับ
แต่ว่าอายุงจะเอาไปมัดใจคนนอกบ้านนะครับ
บางความเชื่อเชื่อกันว่า
พูดอย่างนี้
ถ้าเรามี
เข้าบ้านไม่ได้นะเจ๊
ไว้ติดบ้านเนี่ยจะมัด
หัวแตกด้วยเฮ้ย
เนี่ยแต่วันนี้มันมัดตัวเอง
นะครับ มัดใจคนในบ้านมั้งใช่ไหม
ใช่แล้วก็คนนอกบ้าน
แล้วก็ช่วยกันทำคือพูดง่ายๆมันเอ่อ
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
เขาเรียกอะไรนะ
การค้าขายด้วย
ค้าขาย
การค้าขาย
เดี๋ยวตัวสูงไปฟ้าให้ยุงหน่อยดิ
พุทธคุณ พุทธคุณก็คือพวกมหาเสน่ห์นะครับมันมันตระกูลเดียวกัน
เอ๊ะ คุณตัวเตี้ยไปหน่อย
มันเป็นเพศเดียวกันอันนี้
และ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เนี่ยคุณปอนนี่ผมต้องได้ใช่ไหม
ผมไม่ได้บอกว่า
ใช่ป่ะ
เข้าเจ้าแม่ธรณี
มันคือความจริงนะครับ ดูดิ
เจ้าที่เจ้าป่าด้วย
มัดกันอย่างเชือกมัดกันเลยนะ
ฮะ
เทวดาเจ้าป่าด้วย ลูกศิษย์ลูกช้างขอเพื่อจะเอาไปใช้มัดใจคนในบ้านหรือคนนอกบ้านหรือเพื่อล่องข้ามนะครับ
ผมนี่ขอเป็นลูกกุ้งแล้วกันนะตัวผมเล็ก
ลูก
<laughs> ลูกช้างนี่เป็นไม่ได้ตัวผมเล็ก ตัดลงมาแล้วนะครับพี่ยุงเขากำลังพิจารณาวิเคราะห์อยู่นะครับว่าเป็นตัวเลขอะไร
แปด แปด แปดเก้าหก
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 แปดเก้าหกอันนี้คืออะไร
เอาแทงมันเลย ห่วยไง
อ่ะใครอยากจะรู้เป็นเลขอะไรดูนะครับ
ครับผมอ่ะดูเอานะครับผม
ดูครับอันนี้ให้เวลาสองวิ
ครับคือมันไม่ใช่เถาวัลย์มัดแล้วมันเป็นเถาวัลย์พันเฉยๆนะครับ
ติ้ง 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 อืม
เพราะเมื่อกี้มองขึ้นไปเหมือนเถาวัลย์มัดแต่ไม่ใช่
แต่ก็สวยนะเป็นรูปหัวใจด้วย
สวย ใช่สังเกตดูเป็นรูปหัวใจเลย
แต่ยังไงก็ตามนะผมจะเอาไปแขวนไว้หน้าบ้าน
จริงๆถ้ามันมันมาตัวนี้ต้องลงตรงนี้หมออายุง
ใช่ใช่ลงมาทั้งเหมือนเชือก
อ่ะใส่มา
แต่แต่แต่
ทอดแล้วก็ใส่ให้มัน
แต่ดูนะลักษณะลักษณะมันเป็นเล่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวนะ
เลข
จริงๆมันมัดจริงๆมันมัดอยู่ตรงนี้อันหนึ่งมันลงมา
ครับเป็น เป็นเป็นเลขอะไรพี่เมื่อกี้ผมลืมละ
อืม
จริงๆ
ฮะ
เลขอะไรนะเมื่อกี้ผมลืมละ
มันลงมาแต่ว่าตัดขาดไป
ฮะ
ไม่ได้ตัด
เป็นเลขอะไรนะเมื่อกี้ผมลืมละ
ไหน
แปด เดี๋ยวนะวิเคราะห์อีกหน่อย
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
แปดหก แปดหกเก้า
เก้าสามแปด สามเจ็ดเก้าสี่ห้าหนึ่ง
แปดหกเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อ๋อก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่แต่ละคน
เก้าห้าครับพี่เก้าห้า
วิเคราะห์กันมายังไงนะครับ
เก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่ครับ
เราให้ดูไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เราวิเคราะห์เถาวัลย์ อันหนึ่งนะครับเสร็จ <laughs> เดินทางต่อนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามัน เลขห้าเลขหกอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มีเต็มไปหมดเลยเลขแปดก็มีเลขสามก็มี ก็แล้วแต่
เอาง่ายๆคือเลขหนึ่งถึงศูนย์นะครับ
นะครับ ครับผม แทงไปเถอะถ้าอยากจะแทงแต่ผมไม่แทงนะครับผมเล่นหวยไม่เป็น
หมดอะพูดเลยชื่อนี่มั้ยยาย
เอ้ยเมื่อวานเราลงมาไงพี่ตรงเนี้ย
อ่า
ยังครับ
เราลงมายังไงอะตรงเนี้ย
ก็ฝั่งนี้ไง
ก็ฝั่งนี้ไง
เออ
ก็ฝั่งนี้ไง
ก็ที่พี่เด็ดยอดนั่นน่ะที่พี่น่ายอดเลยนั่นน่ะดู
โอ้โห อ๋อเออนี่ไง ที่เด็ดยอดของหอมเมื่อวานตรงเนี้ย ที่ผมอธิบายเกี่ยวกับมันนะครับ
ในการเดินป่าวันนี้คุ้มสุด
โอ้โหดูดิ
ทำไม
ๆได้ของดีด้วย
รวยแล้ว ได้คนดีแล้วรวยแล้วอายุไม่ต้องถ่ายคลิปตลอดชีวิต
ลุย
ได้ของดีแล้วนะ
ใช่อายุบอกไม่ต้องถ่ายคลิปอีกตลอดชีวิต
เฮ้ยถ้ามันต้องแขวนไว้ที่คอพี่แขวนที่บ้านไม่ขลัง
ใช่มันต้องแขวนติดคอไว้ตลอดเวลาเลย
อายุบอกว่าเลิกดูผมได้แล้วผมไม่ถ่ายแล้ว
อย่าพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวก็
เอาได้
แย่ๆอยู่ด้วย
ได้ได้คนดีแล้วดู
ไม่ต้องดูผมแล้ว
เออได้คนดีแล้วอ่ะ
แล้วก่อนดีไม่ต้องดูผมไปจับไปแล้วใช่ป่ะอย่างนี้
เออ จำเป็นแล้วคนดูอ่ะ
ถ้ามันพูดอย่างนี้ตลอดตลอดชีวิตเนี่ยเราก็เชื่อกันไม่ได้เลย
ผมก็เจอของดีพี่ทวันมา
ไหนอะ ถวันไม่มัดแต่กูมัดเองใช่ไหม <laughs> ดูดิ
เจอทวันมัดของดี ใครจะเอาก็บอกนะ
ดูดิ ถ้าถลายลงไปนี่คือ ไม่สุดอยู่แค่นั้นครับลงมันกอนู่น พอมันถึง ต้นน้ำนะครับ ก็จะเหลือแค่น้ำซับนะครับผม ที่หยดลงมาตาม ซอกหินโขดหินนะครับ นี่ เออ
ลีวี
ลองดูตรงนี้นะครับ
ลีวีเดินลำบ้านดีแล้วของสุดๆที่ได้แย่ของสุดอีกแล้ว
นี่กับต้นไม้เลยเห็นไหมนี่ หินอันนี้เหมือน หินที่ไกลเป็นต้นไม้นะครับดูดิ ตรงกลางจะมีรูเห็นไหม เหมือนต้นไม้เลยแต่เป็นหินนะครับ โอ้ Amazing ครับผมโอ้ต้องปีนอีกแล้ว ว้าว ป้า โอ้ ดู โอ้ ผมขอเก็บกล้องนะครับ ขึ้นไปถึง ยอดน้ำตกเนี่ย ค่อยบรรยายต่อนะครับผม
เหนื่อยมากเพราะว่ามันปีนผามาสูงมากๆเลย
สูงมากๆเลย
ถ้ามีน้ำนี่เป็นน้ำตกสวย
จะฝากอะไรที่ เอฟ ซี ไหม
น้องเด่นบอกว่าปีนเขาสูงมากๆเลย
แค่รับชมคลิปผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ผมก็ดีใจแล้วครับ
ฝากอะไรไหมพี่ยา
ผมแล้วครับ ก็ ใครเข้ามาดูพวกเรา ก็ขอคอมเมนต์เมนต์อะไรก็ได้นะครับผม
ครับ
ใช่
แล้วขอละคนละไลค์แล้วคนละแชร์ แค่นั้นเองจริงๆสิ่งที่เราต้องการนะครับผม
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วมึงจะดึงไหม
โอเค
ผมก็เหนื่อยด้วยเนี่ย มันก็ขยัน
สองคนนี้ เถียงกันอย่างกับผัวกับเมียเลยนะครับ อ้ว
มันเป็นไรที่ฉันยังแต่ฝากกูไม่เอาลูกเยอะ ไอ้ตัดแล้วก็มึงหลอกให้กูแดกอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ถึงแล้ว ตอนนี้ เราก็ เดินขึ้นมา จนสุดต้นน้ำแล้วนะครับผม ซึ่งต่อไป เราก็ต้อง เดินไปอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็จะเจอทางที่ออกจากป่าแห่งนี้โดยสมบูรณ์นะครับ ก็ เราไม่ขออะไรมากครับ ขอ คนละหนึ่งไลค์
คนละหนึ่งคอมเมนต์
หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งแชร์ ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจ ในการ เดินป่าลึกชมธรรมชาติ ในสไตล์ของเรา
ใช่
แคมเปญในแบบของเรา
ใช่
ให้พวกเราด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ